สวัสดีค่ะร้านผ้าอ้อมซักอบรีดนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะทางร้านก็จะมาสอนรีดกระโปรงนักเรียน ชนิดผ้ามันนะคะซึ่งเป็นวิธีการง่ายๆนะคะน้องๆก็สามารถทำได้เองนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการรีดกันได้เลยค่ะก่อนอื่นนะคะเรามาดูระดับความร้อนที่ใช้นะคะถ้ารีดด้านนอกนะคะก็ให้ใช้ความร้อนอยู่ที่ระหว่าง 2-3 จุดนะคะแต่ถ้ารีดด้านในนะคะก็สามารถปรับความร้อนมาอยู่ที่ 3 จุดได้เลยค่ะและสาเหตุที่ต้องรีดด้านนอกหรือว่าด้านในนะคะก็สำหรับน้องๆที่ต้องการให้กระโปรงขึ้นเงานะคะก็สามารถรีดด้านนอกได้เลยนะคะแต่ถ้าน้องๆที่ต้องการถนอมสีของผ้านะคะก็รีดเฉพาะด้านในเท่านั้นนะคะเพราะว่ากระโปรงผ้ามันนี้นะคะก็จะเป็นชนิดเนื้อผ้าที่ค่อนข้างจะบางนะคะก็จะสามารถรีดเฉพาะด้านในแล้วด้านนอกก็จะเรียบนะคะแต่ว่าตัวอย่างในวันนี้นะคะทางร้านก็จะมาสอนรีดด้านนอกเลยนะคะก็คือสำหรับคนที่ต้องการให้กระโปรงขึ้นเงานะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มรีดกันได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็ให้สวมกระโปรงเข้าไปที่โต๊ะนะคะแล้วเริ่มรีดได้เลยค่ะ วิธีที่ทำให้กลีบกระโปรงตรงนะคะก็คือใช้มือกดที่ชายกระโปรงนะคะและอีกข้างหนึ่งนะคะดึงที่บริเวณเอวให้กลีบกระโปรงตรงแบบนี้นะคะแล้วใช้มือกดไว้ค่ะ แล้วใช้เตารีดทับลงไปเลยนะคะ ออกแรงกดเตารีดนิดนึงนะคะแล้วใช้มือดึงที่บริเวณเอวกระโปรงนะคะเพื่อให้กลีบกระโปรงตรงค่ะ ถ้าเป็นเตารีดไอน้ำนะคะเราสามารถรีดทีละ3กลีบได้เลยนะคะแต่ถ้าเป็นเตารีดแห้งนะคะก็รีดทีละกลีบนะคะ รีดสุดขึ้นมาถึงบริเวณเอวเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วจัดเรียงกลีบทีละ3กลีบแบบนี้เลยนะคะ ใช้มือดึงที่เอวกระโปรงนะคะเพื่อให้กลีบกระโปรงตึงและตรงนะคะ นี่นะคะ แต่ถ้าเป็นเตารีดแห้งนะคะน้องๆก็ไม่ต้องฉีดสเปรย์รีดผ้าเรียบนะคะเพื่อที่จะเพิ่มความเงานะคะสามารถรีดได้เลยค่ะ และเมื่อมาถึงด้านหน้านะคะ ก็จะมีกระเป๋าด้านหน้าแบบนี้นะคะ ก็ให้ดึงขึ้นมาด้านบนนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดรอยกระเป๋าที่บริเวณนี้นะคะ
ยาวไปยาวไป
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆก็จะได้กระโปรงที่เรียบและขึ้นเงาด้วยนะคะ สำหรับวิธีการรีดกระโปรงผ้ามันก็จบเพียงเท่านี้ ขอคุณพระคุ้มครองนะคะ สวัสดีค่ะ
สวดสวด